น้องปีใหม่ลูกสาวแม่แอฟฉลาดแต่เด็ก เป็นอีกหนึ่งคู่แม่ลูกคนบันเทิงที่หลายคนชื่นชอบมากเลยสำหรับคู่ของนางเอกสาวแอฟทักษอรและลูกสาวอย่างน้องปีใหม่ แล้วลูกสาวนั้นน่ารักน่าเอ็นดูมาก แถมยังถอดแบบกิริยามารยาทจากคุณแม่หมด นอกจากนี้ยังมีความกล้าคิดกล้าพูดด้วย เพราะน้องปีใหม่เคยปกป้องคุณแม่จากสื่อมาแล้ว หลังแอฟโดนนักข่าวถามถึงดราม่าแฟนใหม่ของอดีตสามีประมาณว่า ฝ่ายนั้นแต่งตัวเหมือนแอฟ จนเกิดเป็นกระแสเปรียบเทียบกัน เพราะหลังจากที่โดนนักข่าวถามถึงดราม่าเรื่องนี้ น้องปีใหม่ก็พูดขึ้นมาเลยว่า ดราม่าไม่พูดค่ะ ในขณะที่แอฟก็เสริมเลยว่า ใช่ไหมคะ เราต้องไม่ดราม่าค่ะ ถูกต้องลูก และบอกอีกว่า เอาจริงๆ แอฟไม่เห็นข่าวนะคะ แต่เหมือนจะนานมากแล้วที่มีประเด็นอะไรทำนองนี้ ที่ผ่านมาในอดีตก็เคยเห็นบ้าง แต่ถ้าเป็นปัจจุบันนี้ไม่เห็นค่ะ เราไม่อยากดราม่า ถามว่าหนักใจอะไรไหมแอฟเลยจุดที่จะรู้สึกอะไรกับพวกนี้แล้ว เรารู้สึกว่าจะทำให้ดีที่สุดในทุกๆการดำเนินชีวิต และไม่ต่อเรื่องราวแค่นั้นเองค่ะ การให้สัมภาษณ์หรือการดูแลครอบครัวสำหรับเราสิ่งที่ดีที่สุด คือการไม่ต่อเรื่องราวแค่นั้นสำหรับตัวเรา คิดว่าเราไม่มีสิทธิ์จะไปออกความเห็น ว่าอยากจะให้เป็นยังไงต่อไป เพราะทุกวันนี้เราก็ขอร้องใครในทุกๆด้าน มันก็ไม่ได้อยู่แล้ว ทุกคนมีสิทธิ์จะคิด จะออกความเห็นจะพูด เอาเป็นว่าในส่วนของเรา เราจะไม่ขอต่อเรื่องราวก็แล้วกัน แหมบอกเลยว่าฉลาดในการตอบคำถามสื่อทั้งแม่ทั้งลูกเลย